ของคันหน่วยใหญ่ซั่นเขาเจ้าเฮ็ดไว้เพื่อโชว์ซื่อนี่ล่ะวะ บ่แม่นบ่ เฮ็ดของโชว์เนาะ คันหน่วยใหญ่ซั่น ใหญ่ปานนั้นนะ
ของโชว์
ของโชว์ ผู้เขาเจ้า <coughs> มีเงินมีคำแด่ก็
ร้านน้ำหยังเขา
ซื้อไปไว้นำร้านนำหยังไปซั่นละติ
ไซใหญ่มันพวกไซ
หรือเป็นร้านอาหารไปซะเนาะ หม่องเฮ็ดให้คนถ่ายรูป หม่องอันนั้นสินะ พวกไซใหญ่ของใหญ่ก็อยู่วัดไปสิแหละ ของรุ่นตอกซั่ง
เท่าใดแค่นั้นพวกกู โอ้ย เอามาให้ซื่อๆ เอามาโต
บ่ เอามาให้โชว์ไว้วัดซื่อนี่ล่ะ ว่าติ เท่านั้นแหละ
นี่ก็เห็นกูไปโชว์ก็เฮ็ดไปนำบนแล้ว
เราไปวัดเด้
อยู่บ้าน
บ่ ยังอยู่หั่นบ่เดี๋ยวนี้ก็เลย
บ่เห็นแล้ว
บ่เห็นจักหน่วยแล้วแม่นบ่
เราไปไสหรือว่าให้วัดอื่นเอาไปบ่
บ่แน่แล้ว มันยามมีการวัดอื่นมีการมีงาน เขาเจ้าก็สิเอาไปโชว์ไปหยังซี้นะ
มันก็สิเป็นขึ้นนะตัว
เออ ก็เป็นไปได้ แม่นบ่นี่ เบิดตอกสานบ่ โอ้ <laughs> เดี๋ยวว่ามันเบิดตอกสาน
มัดหนึ่งแล้ว
หมดมัดหนึ่งแล้ว
มัดที่สอง
ใหญ่สมควรอยู่ของหน่วยนี่
เป็นท่อนอยู่
แต่ว่าตอกซั่งหั้นยาวโพด
ยาวโพด สิตัดออกอยู่ หาไปเบิ่งก่อน มันเฮ็ดยาก ยาวเลยนะ
ถ้าแม่นให้มันออก <coughs> ให้มันออกจักหน่อยแล้วค่อยเอาเข้าหั่น
ใหญ่โพด
ใหญ่โพดบ่ สิสุดตอกอยู่ แต่ว่าอันนี้เฮาเอาเข้าโลดเนี่ยเนาะ มันก็ตอกมันเหลือบัดนี้ ยาว พอดีอยู่ว่าอันไม้ตอกเหลาไว้ก่อนว่าซั่น
พอดีอยู่เด้อล่ะ
พอดีอยู่ว่ะ
ตั้งเฮ็ดแข็งไว้เด้อจัง
โอ้ เฮ็ดแข็งไว้จักหน่อย ถ้ามันแข็งหลายเฮาก็จั่งค่อยเหลาเข้าว่าติ คันเฮาเฮ็ดกะว่าพอดีนี่ บางเทื่อมันอยาก
เฮ็ดใส่คอมันพุ้นนะ
มันอยากนั่นโพด แต่ว่า <coughs> ตอกซั่งบ่แข็งปานใดก็ได้อยู่เนี่ย มันตอกซั่ง โอ้ ตอกสานบ่แข็งปานใดก็ได้อยู่ เพราะว่าตอกซั่งเจ้าถี่เนาะ ตอกซั่งหลาย ถี่จนบุญ ถือว่าตอกซั่งถี่เด้นะ คันรุ่นนี้ ของ 16 ว่าติ 16 กับ 32 32 ก็เป็น 64 64 สี่ด้าน โอ้ หลายเติบอยู่เด้เนาะ ตอกซั่ง 64 ตอกซั่งมันด้านละ 16 อะ สองด้านก็สิเป็น <coughs> 30
ก็แต่สั่น
สอง
มันก็มันรุ่นนี้ว่ะ
มีแต่ตอกซั่ง 16 นั่นละ 17 เราเฮ็ดนะ <coughs> ตู้นั้นเราสานแต่ตอกซั่ง 17 เด้ ตู้เตียน
ขีด
เออ เราสานตอกซั่งขีด ได้คือกัน
ได้
ว่าแต่บ่แม่น 15 ถืกเบิด คัน 15 หั่น เออ 15 ก็ถืกอยู่ว่าเนี่ย
เฮ็ดปอกห้าน่ะ
เฮ็ดปอกห้าน่ะถืก 15 ก็ได้
ถืก เท่าใดก็
เออ 15 ก็ถืก
หน่วยละ 300 อันแท้ ตอก 18 ด้านละ 18 หรือ 20 ปู้นเดียว เราเคยเฮ็ดนะ
ตอกด้านเท่าไหร่ก็ 18
18 กับ 20
18 กับ 20
แต่ว่าจัดบนค่อยถี่
เฮ็ดก้นถี่บ่ โอ้ ตอกหลายๆ ก็บ่ไหวเว้ย คร้านเหลาตอก
สองท่อนหั่นแหละ ก็ได้หน่วย
เดี๋ยวสิเอาหลายๆ เถอะ ตอกซั่งมัน
แบบนี้ก็ยังท่อนปลายเนาะ
ตั้งแต่รุ่น 16 เซนนี่ก็บ่แม่นน้อยเด้ ท่อนบักใหญ่หนึ่งก็บ่อยากพอพุ้นเด้
บ่พอ
32 เซน 16 เป็น 32
เดี๋ยวเอาของท่อนอื่นมาใส่หน่อย ตอกเศษอันมันเศษมันยังมันก็มี
เศษซุมเก่ามันน่ะบ่ เอาซุมมันเหลือก่อนเก่ามันมาใส่นำติ
สับกันไป
<coughs>
อันนี้บ่ได้สับนะ อันใหม่
มีแต่รุ่นเดียวกันเบิดเนี่ยมันบ่ มื้อนั้นไปเล่นนำตู้เวียนอยู่ มื้อนั้นเพิ่นสานหน่วยกระเทิน
ก็สิรุ่นผู้สานทางน้อยๆ หั่นนะ
เออ เพิ่นสานรุ่นกระเทิน มันไปเล่นนำลาวอยู่
เขาเฮ็ดรุ่นใหญ่ไปขายแล้วดิ บ่ขายยาก คันบ่มีผู้สั่ง ตึกกระดุงเขา บ่ยามเขาตึกกระดุงแล้ว เขาเลิกแล้วเนาะ
ยามน้ำลงตึกอยู่ พุ้นละช่วง
ก็คือว่าแล้วบ้านอื่นแล้วมาซื้อก็บ่ บ้านอื่นบ่มาซื้อก็มีแต่บ้านเฮานี่เหมือนกัน
บ้านอื่นเขาเจ้าบ่ค่อยได้ใช้ เขาเจ้าบ่ค่อยใช้ของใหญ่เด้ เขาเจ้ามันน้ำบ่ใหญ่เนาะ เขาเจ้าแบบของ
โอ้ มาตึกน้ำฟ้าบ้านเฮาเพีย
บ่
เขาเจ้ามาต่อ
เขาเจ้ามาตึกทางบ้านเฮาพี้วะ ลงโมงพุ้นวะ
ฟ้าน้ำโมง
นี่แม่นอยู่ดอก
บ่อนได้ว่างกับผู้ใดบ่ไปเขาเจ้าก็อยู่ ฟ้าก็ได้ บ่อนผู้ใดว่างนะ
ไทเหนือ ไททางน้ำโสมพุ้นน่ะติ เขาเจ้าหากินดี แต่ยามแล้งเขาเจ้าก็มาซุมื้อ มันก็สิเป็นกลุ่ม กลุ่มเขาเจ้าเคยหาหั่นล่ะเนาะ ซุมเคยไปนี่บ่ได้ไป คิดฮอดฮ่อมๆ บ่เด้
เขาเป็นบ้านนางหัวจิต อยู่วังฮูนี่
กัดด่าง
หว่านแหความตอไผ่ถ้าเอาบ่ได้
กัดด่างว่ะ
เลยจ้างกูลงไปเอาให้
แหติดกอไผ่อะ
เออ
เอาบ่ได้ติ
เออ ลงมุดบ่ได้ ใจสิขาดว่าซั่น แต่ว่า
น้ำเลิกเด้วังฮูเนาะ
ผมใส่ตอไผ่คักๆ
โอ้ แต่ข้อยนี่ก็
โอ้ จากม่องมันก็เป็นจั่งใด๋
แต่ข้อยนี่ก็อยู่น้ำฟ้ามาจักปี 30 ปี 30 กว่าปีแล้ว ข้อยยังบ่ฮู้จักว่าหม่องใดมีตอ หม่องใดบ่มีตออยู่ในน้ำฟ้านี่ โดยเฉพาะ
เอาให้กู
ซุมื้อนี่แฮ่งบ่เห็นน้ำฟ้าซ้ำ
เอาให้กู 300 ถ้ามุดน้ำมันเอาขึ้นมาให้นะ กูก็เลยเอา 200 ซะ
ต้นเขาเจ้าติดหลุดให้ 100 บ่
อยู่ต้นเขาเจ้า
สมัยแต่กี้ก็ สมัย 10-20 ปีขึ้นหลังก็ เลาะวังฮูนี่ก็หว่านซุมื้อแหล้ว ไปเฮ็ดไร่เนาะ เฮ็ดไร่กะว่าตะเว็นเที่ยงแล้วก็ได้แหแล้วก็ลงห้วย
มีหม่องเดียวนี่แหละ แล้วมันเลิกหลาย ตอไผ่นี่
หากินเลาะนี่ล่ะ หาหว่านนำแม่ฝั่งหาด คอวังฮูทางเทิงดอกขึ้นไป บ่ วังฮูแท้ๆ ก็บ่หว่านดอก มันเลิกเนาะ แนวเฮาบ่มีเฮือขี่นะ หว่านเลาะฝั่งพะนังไป ปลาขาวปลาขะแยงก็พอได้กิน
มันก็บ่ไกลฝั่งเด้ เขาจะหว่านใส่ก็ได้
วังฮูนี่ ซาข่อยมุดลองเบิ่งหั่น มันเป็นหน้าผาลงไปเลยเด้ มันเป็นหลุมโจกโหลกลงไปเลิกๆ แล้วมันเป็นหน้าผาลงไป
เป็นหน้าผาเลย
มันคือเป็นจั่งซั้นเหรอ
เขาเจ้าเอาน้ำมูลเด้
บ่ มันน้ำมันหมุนอยู่หั่น น้ำมันหมุนอยู่หั่นติ
น้ำหมุน
สั่นโศกโลกลงไปคือจั่งลงคุเนี่ยเนาะ คือจั่งลงโอ่งลงคุเนี่ย อันต่อฟังแล้วสั่นโศกโลกซั่นล่ะ โอ้ วังสมชื่อว่าวังฮูตั๊วเนี่ยว่า
เขาเจ้าเอิ้น
แต่ว่าไปแนบเฮือยามมื้อคืนก็ เฮือนี่ไหลวนอยู่หั่นแหล้ว แนบเฮือยามมื้อคืน เฮือสองลำมันก็เอาขัดกันไว้นะ กึ่งลึง กึ่งลึงไป <laughs> โอ้ สมัยก่อนหากินสมัยก่อนบ่คือซุมื้อนี้เนาะ ซุมื้อนี้บ่มีดอกหวาแนบเฮือ บ่มีเฮือแนบแล้วซุมื้อนี้
ก็สิมีอยู่ มันบ่ เฮาสิบ่เห็น
บ่มี คันมีเฮือแนบมันต้องเห็นอยู่นำน้ำฟ้า บ่มีผู้ใดเฮ็ดละซุมื้อนี้เฮือแนบนะ แต่ว่าเห็นใส่เบ็ดใส่หยังแท้หลายอยู่ แต่กี้คันว่าน้ำลงเดือน 10 เดือน 11 12 นี่หั่น น้ำลงใหม่นี่ ห้วย ใส่เบ็ดนี่ปลากดปลากระเสื่อมนี่ เลือนหลังพู้นแหล้ว เหยื่อปลาเข็งอะ เหยื่อปลาเข็งปลานั่น ปลาขาว เฮ็ดหุ เฮ็ดเหอะ เฮ็ดหุ้ม
เดี๋ยวนี้
เฮ็ดหุ้มนำน้ำฟ้าแขวนไว้นะ
เขาบ่เล่นปลาเข็ง
แล้วก็ไปส่วนเอา เป็นปลาอีดบ่
เขาเล่นหัวหอย
หัวหอย
หัวหอย
หัวหอยบ่ หัวหอยใส่ปลากดเนาะบ่ โอ้
ปลากดนะ
โอ้ หัวหอยเชอรี่ก็เริ่มหายากแล้วเด้อซุมื้อนี้
โอ้ หายากเลย
แต่กี้ใส่เบ็ดเต่ากินหัวหอยนะ เอาหัวหอยใส่นะ ใส่เบ็ดเต่านำน้ำโมง นำน้ำฟ้า นำบุงนะ แต่กี้เห็นหมู่เขาเจ้าใส่ดอก เจ้าของบ่ใส่ดอก หากินแต่ก่อน หากินน้ำฟ้าแต่กี้ โอ้ ม่วน
ม่วน
ตึกกระดุงใหญ่หมู่หลายเด้ เขาเจ้าตึกกระดุงใหญ่ อยู่นำกลางห้วยเนาะ
ใส่เบ็ดอีปู
ใส่เบ็ดก็ไปอาศัยนำแพเขาเจ้าหั่นแหละ แพกระดุงล่ะ
ตามไปสุดแล้วก็ยามกลับ อาจจะเป็นคว้างคนใด คนน้อยอันกินอีปูนะ กินปลานะ
ปูก็ใส่ ใส่แง่ปู ขี้กระเดือนก็ใส่คือกัน ขี้กระเดือนไส้เดือนนี่ก็ โอ้ คักขนาดปลาขะแยงอะ ปลาดุกกับปลาขะแยงหม่องใดเป็นบุงนี่ โอ้ย คัก ปลาแต่กี้มันปลาหลายบ่เหรอ
ปลาหลาย
ซุมื้อนี้ก็อยากอึดแด่แล้วเนาะ
มื้อนึงอึดเนี่ย
ก็สิมี
กินยาก
ฮะ
มันเข้ายาก
บ่ ตัดถิ่ม โอ้ ตัดตอกเนาะบ่
ตัดถิ่ม
โอ้ เอา ตัดก็ตัดตัว คลิปนี้ก็
ไปแล้ว มาตัด
เอาให้เบิ่งส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปต่อไปว่ากันใหม่ สวัสดีครับ